ตัวแทนเผยควินซ่าสาวก Real Madrid นะ ผมอยู่มาก่อนนะ มาเน่เปิดปากอย่างมั่นใจว่าครอปเนี่ยจะพา Liverpool กลับมาสู่ความยิ่งใหญ่กันอีกครั้งได้อย่างแน่นอน ลา Liverpool ได้แล้วเปอร์ติสชี้เคเรเฮอร์ควรจะย้ายเฝ้าเสาให้กับทางสเปอร์นะ สู้ตายเพื่อเดอะคอปเจเกนคอปรับแมนยูได้เปรียบหนึ่งเรื่องในเยือนแอนฟิลด์ในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยควินซ่าควารัตเจเรียนะฮะแนวรุกทีมชาติจอร์เจียของนาโปลีเป็นแฟนตัวยงของ Real Madrid ซะอย่างนั้นจากการเปิดเผยของตัวแทนปีกวัย 22 ปีโดยทางมามูกาจูเกรีตัวแทนของควินซ่าควารัสเคเลียเปิดเผยนะว่าปีกทีมชาติจอร์เจียของนาโปลีเป็นแฟนตัวยงของ Real Madrid หลังแข้งไว้ส่งไปรายนี้ตกเป็นเป้าสนใจของทัพโรบังโกสจากการเปิดเผยของ GO ทีมเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา โดยควารัสเคเลียได้ย้ายจากทางดินาโมบาตูมีนะฮะมาค้าแข้งกับทางนาโปลีช่วงซัมเมอร์ปี 2022 จากนักเตะโมเนมสร้างชื่อขึ้นมาเป็นผู้เล่นเนื้อหอมของวงการฟุตบอลยุโรปหลังทำผลงานได้โดดเด่นกับทีมดังของเนเปิลด้วยการทำไปถึง 10 ประตูกับอีก 11 แอสซิสต์จากการลงเล่นเซเรียอาจำนวน 20 เกมโดยจากผลงานที่ยอดเยี่ยมของควารัสเคเรียทำให้เขาคนนี้ตกเป็นเป้าสนใจของหลายสโมสรโดยมีการรายงานข่าวว่า Real Madrid จะวางแผนจะทุ่มเงินประมาณ 100 ล้านยูโรเพื่อจะเซ็นสัญญากับปีกทีมชาติจอร์เจียรายนี้ในช่วงปิดฤดูกาลนี้ซึ่งยูเกรีตัวแทนของปีกไว้2ปีรายนี้ระบุเลยนะว่าแม้ทั้งเขาและก็พ่อของควินซ่าจะเป็นแฟนบาร์เซโลนาก็ตามทีแต่ควารัสเคเรียเป็นสาวกตัวยงของ Real Madrid นะ พ่อของเขาและผมเป็นแฟนบาร์เซโลนาแต่ ควาร่ารัก Real Madrid เขาเป็นนักเตะระดับนั้นที่สามารถเล่นกับทางทีมใดก็ได้ถ้าเราเห็นเขาในชุดบาร์เซโลนาผมคงจะดีใจแต่เขาเป็นมาดริสต้ายูเกรีได้เผย การแสดงความคิดเห็นดังกล่าวไม่ได้มุ่งเป้าไปที่การจุดชนวนการก่อสงครามระหว่าง Real Madrid กับบาร์เซโลนาเนื่องจากทีมอาซูการาน่าเนี่ยไม่มีข่าวเชื่อมโยงกับปีกไว้2ปีรายนี้ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามนาโปลีไม่มีแผนที่จะปล่อยควารัสเคเรียซึ่งยังมีสัญญาอยู่จนถึงปี 2027 ออกจากทีมไปเว้นแต่ว่าจะมีข้อเสนอก้อนโตที่ทำให้ทีมดังของเมืองเนเปิลไม่สามารถปฏิเสธได้เพียงเท่านั้นเองครับ แม้ปีนี้จะหลุดออกนอกเส้นทางแต่ลูกน้องเก่าก็ยังมั่นใจนะว่าเจเกนคอปจะพา Liverpool เข้าสู่เส้นทางได้อีกหรือไม่ในช้านี้โดยทางซาดิโอมาเน่ดาวยิงเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกออกเปิดใจผ่านสื่อถึงสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีนักของทาง Liverpool ทีมดังของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษอดีตต้นสังกัดของเจ้าตัวโดยเจ้าตัวเองนะฮะยังคงมั่นใจนะว่า Liverpool ต้นสังกัดเก่าจะสามารถผ่านสถานการณ์อันเลวร้ายครั้งนี้ไปได้อย่างแน่นอนภายใต้การคุมทีมของเจเกนคอฟและมั่นใจนะว่าครอปเองยังคงเป็นคนที่ใช่ของแฟนๆหงส์แดงอยู่เสมอ โดย Liverpool จะกลับมาและผมมั่นใจนะว่าพวกเขาจะเอาชนะสถานการณ์นี้ได้ พวกเขามีอาการบาดเจ็บมากมาย และบททดสอบที่ยากลำบากนะ แต่ทางเจเกนคล็อปคือคนที่ใช่ เขาจะนำ Liverpool ไปในเส้นทางที่ถูกต้องตั้งแต่เริ่มฤดูกาลนี้ นักเตะทุกคนรักเขาเป็นอย่างมากเลยนะ เอ็มมานูเอล เปอร์ติส อดีตสตาร์ทีมชาติฝรั่งเศส ออกโรงแนะเควิน เคเรเฮอร์นายทวารตัวสำรองของ Liverpool ให้ย้ายมาเฝ้าตาข่ายกับทางสเปอร์ในช่วงซีซั่นหน้า แทนที่จะนั่งตบยุงในแอนฟิลด์ต่อไป โดยที่ไม่ได้รับโอกาสมากพอ ซึ่งเปอร์ติส อดีตพ่อค้าแข้งทีมอาร์เซนอลและก็ chelsea ส่งเสียงไปถึงเคเรเฮอร์นายทวารทีมชาติไอร์แลนด์ว่ามีฝีไม้ลายมือที่ดีกว่า ที่จะนั่งข้างสนามเฉยๆ หลังพิสูจน์ได้เห็นกับการเซฟประตูได้อย่างยอดเยี่ยม พาทีม Liverpool ชนะดวลการลูกโทษ chelsea ซิลแชมป์คาราบาวคัพปี 2022 มาครอบครองและโดยเฉพาะอย่างยิ่งสเปอร์กำลังปราศจากอูโกโยริชมือกาวชาวเมืองน้ำหอมที่บาดเจ็บ อีกทั้งเขามีอายุมากขึ้นทุกที เปอร์ติสเองซึ่งเคยค้าแข่งกับทางบาร์เซโลนาเช่นเดียวกัน จึงมองว่าเคเรเฮอร์ใน 24 ปีรายนี้เหมาะสมแล้วที่ได้เฝ้าเสาให้กับทางไก่ทองในช่วงซีซั่นหน้า โดยเควินเคเรเฮอร์สมควรจะพิจารณาย้ายทีม และสโมสรที่เหมาะสมกับเขาอย่างสมบูรณ์แบบก็คือสเปอร์ อดีตกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสได้เอ่ยเมื่อวันที่ 2 มีนาคม ซึ่งทางอูโกโยริชมีอายุถึง 36 ปีแล้ว เขามีอาการบาดเจ็บ และเขาอำลาทีมชาติฝรั่งเศสไปแล้ว เขาจะไม่ใช่อนาคตของทีมอีกต่อไปนะ ซึ่งทางเฟเชอร์ ฟอสเตอร์มีอายุ 34 ปี ดังนั้นสเปอร์อาจจะเป็นต้องเติมความสดใหม่ในจุดนี้ เคเรเฮอร์มีอายุ 24 ปีเท่านั้น ในฟุตบอลถ้วยนัดชิงชนะเลิศในปีก่อนกับทาง chelsea เขาเล่นได้ดีมากเลยนะ หากเขาต้องการจะสร้างชื่อ เขาก็ควรจะย้ายมาร่วมทีมกับทางสเปอร์ เจอร์เกน คล็อปป์ผู้จัดการทีม Liverpool ยอมรับว่าหนึ่งในประเด็นที่แมนยูได้เปรียบทัพหงแดงก่อนเกมแดงเดือดศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่สนามแอนฟิลด์วันอาทิตย์ที่ 5 มีนาคมนี้ ซึ่งทางเดอะเรดกับทางเรดเดวิลมีสถานการณ์ที่ต่างกันราวฟ้ากับเหว โดยทีมของกุนซือเอริกเทนฮากกำลังลุ้นแชมป์ลีกสูงสุดเมืองผู้ดี และอาจจะได้สร้างประวัติศาสตร์คว้า 4 แชมป์ในรายการนี้ ขณะที่ Liverpool ต้องกระเสือกกระสนดิ้นรนเพื่อทำแต้มขึ้นไปติดอันดับท็อปโฟร์แม้ช่วงที่ผ่านมา Liverpool จะฟอร์มตกก็ตามที แต่ตอนนี้พวกเขาเริ่มกลับมาทำผลงานได้ดีขึ้น โดยเพิ่งเปิดรังแอนฟิลด์ทุบวูฟแฮมป์ตันไป 2-0 ขณะที่แมนยูก็ฟอร์มร้อนแรงแบบหยุดไม่อยู่ ล่าสุดนั้นพลิกสถานการณ์คว่ำเวสต์แฮมไป 3-1 ในรอบ 5 ของศึกเอฟเอคัพเมื่อวันพุธที่ผ่านมา โดยสำหรับเกมที่ทั้งสองทีมพบกันในช่วงสัปดาห์นี้ครอปเปิดใจนะว่าแมนยูนั้นได้เปรียบพวกเขาในเรื่องของผู้เล่นที่สดใหม่มากกว่า เนื่องจากทีมมีการ rotation ในเกมกลางสัปดาห์ที่ชนะขุนค้อน ผมคิดว่าแมนยูเป็นทีมที่เล่นได้เข้าฟอร์มเป็นอย่างมากเลยนะฮะในช่วงเวลานี้ เช่นเดียวกับทางอาร์เซนอลและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่โชว์ฟอร์มได้ดีเช่นเดียวกัน ทีมที่ขึ้นไปอยู่ตรงจุดนั้น ทุกทีมย่อมอยู่ในช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมในขณะนี้ ผมไม่ได้ดู line-up ของพวกเขาเกมที่ทางแมนยูพบกับทางเวสต์แฮมในศึก FA คัพรอบ 5 แต่บางทีพวกเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงพอสมควรใช่ไหมล่ะนั่นหมายความว่าพวกเขาบางคนคงมีสภาพร่างกายที่สดกว่าเราแต่การไปเล่นในบ้านและที่นี่ก็คือแอนฟิลด์ผมคิดว่าแอนฟิลด์พิสูจน์ให้เห็นกันอีกครั้งมันเป็นอะไรที่สนุกที่สุดแล้ว มันให้ความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกันเราทุกคนอยู่ร่วมกันผมชอบแบบนี้นะนั่นเป็นสิ่งที่เราต้องการอีกครั้งในช่วงวันอาทิตย์นี้แต่แน่นอนว่ามันคงยากนะฮะและก็เป็นเกมที่ยากลำบากมากอีกครั้งที่เวลานี้ที่คุณต้องเผชิญหน้ากับทางแมนยูในช่วงสุดสัปดาห์นี้ไม่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นยังไงต่อไปจากนี้คุณจะอยากใส่ให้เต็มที่อย่างแน่นอนตอนนี้เราต้องสร้างฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมและความคว้าผลการแข่งขันที่ต้องการให้จงได้เราจะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้ในสิ่งนี้นายใหญ่ชาวเยอรมันได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ Liverpool ชุด U19 ปีผ่านเข้ารอบ 8 ทีมศึกลูกหนังแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จจากการชนะเปอร์โตที่มีน้องชายหลุยส์ดิอาซอยู่ในทีมด้วยซึ่งการดวลลูกโทษเมื่อวันพุธที่ผ่านมาแต่จบลงด้วยความวุ่นวายโดยทางเบนโดกกองหน้าเจ้าบ้านเลือดกบปากนะฮะก่อนที่ผู้ตัดสินจะแจกใบแดง 3 ใบ โดยเกมระดับเยาวชนชุด U19 ปีที่สนามเคอร์บี้จบลงด้วยความวุ่นวายโดยทาง Liverpool เป็นฝ่ายไล่ตามตีเสมอจากเมืองฝอยทอง 1-1 กระทั่งต้องอาศัยดวลลูกจุดโทษตัดสินหาทีมชนะจากการด้วยดวลความแม่นเป้าของทางหงส์แดง Liverpool เอาชนะไปได้แบบบุดหวิด 6-5 ได้เข้ารอบ 8 ทีมไปบุกกับทางสปอร์ติ้งลิสบอนอีกสโมสรจากทางโปรตุเกสแต่หลังจบเกมปรากฏว่านักเตะทั้งสองฝ่ายมีปัญหากันในจังหวะที่ดาวเตะเจ้าบ้านกำลังฉลองชัยชนะและเกิดการกระทบกระทั่งจนโดกมีแผลแตกที่ริมฝีปาก รายงานข่าวจากทาง Liverpool เอ็กโคเผยนะว่าเซซุส ดิอาสนักเตะทีมเยือนซึ่งเป็นน้องชายของหลุยส์ ดิอาซเป็นทีมชาติโคลัมเบียของทางเรดแมชชีนเป็นหนึ่งในคนที่ยิงลูกโทษพลาดก่อนที่เหตุการณ์วุ่นวายจะเกิดขึ้นเนื่องจากอูมาโรกันเต้หัวหอกทีมเยือนซัดลูกโทษพลาดเช่นเดียวกันออกอาการไม่ปลื้มนักที่นักเตะ Liverpool ฉลองชัยชนะหลังจบเกมจนเกิดการกระทบกระทั่งกันแบบยกทีมก่อนที่ผู้ตัดสินจะแจกใบแดง3ใบให้กับกันเด้กับทางกอนซาโรบริเบโลของทีมเปอร์โตและก็รูอิสดูมัสของทีมเจ้าบ้านในครั้งนี้ สำหรับ Liverpool แล้วหากผ่านด่านสปอร์ติ้งลิสบอนไปได้พวกเขาเนี่ยจะเล่นในรอบตัดเชือกพบกับทีมชนะระหว่างแอลแซกเอามากับทาง Real Madrid นะ เจอร์เก้นคล็อปป์ผู้จัดการทีม Liverpool กล่าวชื่นชมลูกทีมที่เล่นเกมรับกันได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่พวกเขาเปิดรังแอนฟิลด์เอาชนะวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์ไป 2-0 เมื่อพุธที่ผ่านมาซึ่ง Liverpool หวังจะเรียกฟอร์มเก่งกลับมาจงได้หลังจากไม่ชนะมาแล้ว2เกมติดต่อกันทุกรายการซึ่งพวกเขาก็ทำได้สำเร็จจากประตูของเฟอร์จิล ฟานไดค์นาที 73 และก็ Mohamed Salah นาที 77 ทำให้หงส์แดง Liverpool เก็บเพิ่มเป็นทั้งหมด 39 แต้มจากการลงเล่นทั้งหมด 24 นัด ตามหลังท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์ทีมอันดับ 4 เหลือเพียงแค่ 6 แต้ม โดยทีมของคล็อปป์ลงเล่นน้อยกว่า 1 เกมด้วยซ้ำไป โดยทางกุนซือชาวเยอรมันเปิดเผยนะว่าเรานั้นรู้ดีอยู่แล้วว่ามันจะเป็นเกมที่ยาก แต่เราก็คุมเกมเอาไว้ได้นานพอสมควร มันมีบางจังหวะที่เราเร่งรีบจนเกินไป แต่ในครึ่งหลังเราก็เรียกจังหวะของเรานั้นกลับมาได้ สิ่งที่เราต้องทำก็มีแค่การเล่นเกมรับให้แข็งแกร่ง และพยายามจะสร้างโอกาสการทำประตูให้จงได้ ซึ่งโดยรวมแล้วคืนนี้เราเล่นเกมรับกันได้ดีเลยนะ การที่ทางจิเอโกโชต้าได้รับบทบาทแบบหมายเลข10มันสำคัญเป็นอย่างมาก แผงกองกลางของเรานั้นเล่นด้วยความเป็นหนึ่งเป็นเดียวกัน เราเล่นเกมรับกันได้ดีตั้งแต่ในแดนของพวกเขา และก็แย่งบอลในจังหวะสำคัญกลับคืนมาได้ คืนนี้อาริซงเบเกอร์ไม่จำเป็นต้องโชว์ฟอร์มเซฟสวยๆมากมายนัก ซึ่งนั่นถือเป็นเรื่องที่ดี และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่รับมาฟังกันทุกคนครับ